มาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ข้าวปุ้นครับพี่น้อง ใส่พริกมาแล้วครับ ต้มน้ำปลาร้าใส่พี่น้อง กับไอ้เล็บมือนางครับพี่น้องข้าวปุ้นครับผม บ่ต้องเอียงหลายพี่น้อง ซิมมึงก่อนครับ มาแซ่บๆน้ำผมนะครับพี่น้องคำแรกแห้งหมานี่เอาครับผม ห่อจากหน่อยก่อนพี่น้องพอเป็นพิธี มาแซ่บๆน้ำผมครับ เผ็ดแห้งครับผม ไม่ต้องห่วงพี่น้องมาพริก ใส่เล็บมือนางพร้อมพี่น้อง มาพี่น้องคำนี้ไหม ยอดเลยพี่น้อง เผ็ดๆเลยครับ ห่อก่อนพี่น้อง เล็บมือนางครับผม แสบท้องแท้พี่น้องเอ้ยหมดแรง พริกทั้งนั้นเลยครับผม มาพี่น้องมา แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย ความเผ็ดมาแล้ว กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง หานิ้วหยุ่มนะครับไม่ต้องอย่างไรครับผม มาเผ็ดแท้พี่น้อง หยุดบ่ได้ครับ เด็กน้อยยังหุ่นจะความในพี่น้องเผ็ดมันก็เซากินครับ ผู้ใหญ่แห้งกินทั้งห้างเผ็ดทั้งกินครับพี่น้อง เผ็ดแห้งดีพี่น้อง กินบ่สุภาพแบบ ขอโทษเด้อครับพี่น้อง บ้านๆนี่นะครับบ่ต้องอย่างหลายพี่น้องนำโนด ห่อเลยครับผม มาที่สูงในบรรดาพี่น้อง เผ็ดแท้ โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้องเผ็ดแห้งครับ เอาอีกคำหนึ่งพี่น้องบ่ไหวครับผมสูนบ่ได้ครับเผ็ดครับผม ของเบิ้งได้กดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผมเฮ็ดโตมีค่าจังไดก็มีค่าเด้อครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำๆรวยๆครับผม เอาพรไหมคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเผ็ดแห้งครับพี่น้องครับผม